Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับเนทอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาแกะพัสดุกันค่ะ จากสแตมจากพี่สแตมนั่นเองนะคะ Stampbrandkitz นะคะ หนึ่งสองสาม เป็นบิงซ่านะคะของพี่สแตมนะคะ เป็นแบรนด์พี่แตมเองนะคะ แพ็กเกจสวยมากพี่แตมมี ไอ จี ของทั้งสองคนด้วยนะคะ อย่าลืมไป follow กันเนาะเป็นตัวสกุชี่ อันนี้จะเป็นข้างล่างนะคะ ที่พี่เขาบอกว่ามีตำหนิจะเป็นตรงนี้นะ โห slow มาก Oh my god slow มาก มันมีตูดด้วยข้างหลัง โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแกะพัสดุจากพี่สแตมนะคะ ก็ได้บิงซ่ามาเนาะโอเค คลิปนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะ
I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get.